นางสาวภัทรา ผดุงรุ่งเรืองกิจ เกิดวันที่ สิบสอง มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ปัจจุบันอายุ สามสิบสอง ปี สถานภาพ สมรส ประวัติการศึกษา ระดับชั้นอนุบาลถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ศึกษาอยู่ที่โรงเรียนวัดทุ่งแฝก อำเภอสามชุก จังหวัดสุพรรณบุรี ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่หก ศึกษาอยู่ที่โรงเรียนทุ่งแฝกพิทยาคม อำเภอสามชุก จังหวัดสุพรรณบุรี สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี คณะครุศาสตร์บัณฑิต สาขาการศึกษาปฐมวัย มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท คณะครุศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี บรรจุเป็นข้าราชการเมื่อวันที่ เก้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ โรงเรียนวัดดอนสำโรง อำเภอหนองหญ้าไซ และปัจจุบันย้ายมาดำรงตำแหน่งครูคศหนึ่ง โรงเรียนวัดทุ่งแฝก อำเภอสามชุก จังหวัดสุพรรณบุรี และได้รับมอบหมายให้จัดการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาลปีที่ สองทับหนึ่ง รวมอายุราชการ หก ปี สี่ เดือน
การปฏิบัติงานและผลงานด้านต่างๆ เพื่อรับการประเมินขอเลื่อนวิทยฐานะชำนาญการ ด้านที่หนึ่ง การปฏิบัติตนด้านวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ หนึ่ง การมีวินัย ในด้านการมีวินัย ผู้ขอรับการประเมิน ปฏิบัติหน้าที่ราชการด้วยความมุ่งมั่นในหน้าที่การงาน รักษาวินัยในตนเอง มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ ไม่ละทิ้งงาน ยอมรับ และถือปฏิบัติตามกฎกติกา แบบแผนของทางราชการและสังคม มีความตรงต่อเวลา อุทิศเวลาให้แก่ทางราชการ และผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง ทั้งการปฏิบัติหน้าที่การจัดการเรียนการสอน การเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ไม่เว้นแม้แต่วันหยุดราชการ เพื่อให้งานของทางราชการสำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ มีความซื่อสัตย์สุจริต รักษาผลประโยชน์ของทางราชการ เสริมสร้างความสามัคคีของหมู่คณะ ทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างราบรื่น และประสบผลสำเร็จ มีน้ำใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อนร่วมงาน องค์กร และชุมชนอย่างสม่ำเสมอ สอง การประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ผู้ขอรับการประเมิน มีความอุตสาหะ ขยัน อดทน มุ่งมั่น และรับผิดชอบต่อผลสัมฤทธิ์ของงาน โดยยึดหลักประหยัด คุ้มค่า มีประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานอย่างต่อเนื่อง ยึดมั่นในคุณธรรมจริยธรรม ด้วยความศรัทธา โดยสอดแทรกแนวคิดด้านคุณธรรมจริยธรรม แก่ผู้เรียนในการจัดการเรียนรู้อยู่เสมอ ปฏิบัติตนตามหลักศาสนา ด้วยการเข้าร่วมกิจกรรมทางศาสนาอย่างต่อเนื่อง เช่น การทำบุญตักบาตรในวันสำคัญ ยึดมั่นในหลักนิติธรรม ยืนหยัดกระทำในสิ่งที่ถูกต้อง เป็นธรรม และชอบด้วยกฎหมาย ยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข และวางตัวเป็นกลางทางการเมือง และไปใช้สิทธิเลือกตั้งทุกครั้ง รวมทั้งส่งเสริมกิจกรรมประชาธิปไตยในโรงเรียน เช่น การร่วมใช้สิทธิในการคัดเลือกประธานนักเรียนของโรงเรียน มีส่วนร่วมอนุรักษ์ความเป็นไทย โดยการแต่งกายด้วยชุดผ้าไทย และปลูกฝังจิตสำนึกในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมให้กับผู้เรียนอย่างสม่ำเสมอ เช่น การปลูกต้นไม้ รดน้ำต้นไม้ การทำความสะอาดเขตพื้นที่ที่ตนเองรับผิดชอบ เก็บกวาดเศษขยะ เป็นต้น สาม การดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตประจำวัน ละเว้นอบายมุขและสิ่งเสพติด จัดทำข้อมูลเกี่ยวกับกิจกรรมการเรียนการสอน งานพิเศษที่ได้รับมอบหมาย ใช้หรือให้ข้อมูลข่าวสารส่วนบุคคล และทางราชการให้เป็นไปด้วยความถูกต้อง เช่น มีการประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารผ่านสื่อต่างๆ เพื่อประโยชน์ของส่วนรวม มีระเบียบวินัยในการทำงาน มีความซื่อสัตย์ มีการจัดทำระบบบัญชีและการออม ทั้งปลูกฝังและส่งเสริมความมีวินัยในการออม แก่ผู้เรียนอยู่เสมอ สี่ ความรักและศรัทธาในวิชาชีพครู ภูมิใจในความเป็นครู และองค์กรวิชาชีพครู สนับสนุนและร่วมกิจกรรมทางวิชาชีพ และทางวิชาการอย่างสม่ำเสมอ มีการศึกษา ค้นคว้า ริเริ่มสร้างสรรค์ความรู้ใหม่ๆ มาใช้พัฒนาในวิชาชีพอยู่เสมอ มีบทบาทเป็นผู้นำทางวิชาการ ในวงการวิชาชีพ รักษาชื่อเสียง ปกป้องศักดิ์ศรีแห่งวิชาชีพ และได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ เสริมสร้างปลูกจิตสำนึกที่ดีแก่นักเรียน ชุมชน และสังคม ห้า ความรับผิดชอบในวิชาชีพ เอาใจใส่ถ่ายทอดความรู้ ส่งเสริมการแสวงหาความรู้ โดยไม่บิดเบือน ปิดบัง หวังสิ่งตอบแทน เอาใจใส่ช่วยเหลือผู้เรียน และผู้รับบริการอย่างเต็มความสามารถ อย่างสม่ำเสมอ และเท่าเทียมกัน ศึกษาค้นคว้าสร้างสรรค์นวัตกรรม ในการพัฒนางานในหน้าที่อยู่เสมอ และมีการเผยแพร่ผลงานทางวิชาการ แก่สถานศึกษาอื่นๆ ประพฤติตนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ และแบบแผน มีจิตอาสา จิตสาธารณะ และมุ่งประโยชน์ต่อส่วนรวม ด้านที่สอง ด้านความรู้ความสามารถ ส่วนที่หนึ่ง การเป็นผู้มีความสามารถในการจัดการเรียนการสอน ผู้ขอรับการประเมิน มีความสามารถในการจัดทำหลักสูตรอย่างเป็นระบบ โดยมีการวิเคราะห์หลักสูตร พัฒนานำไปใช้ ประเมิน และปรับปรุงหลักสูตรที่ถูกต้องตามหลักวิชาการ จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่สามารถนำไปใช้ได้อย่างครบถ้วนตามองค์ประกอบ โดยสอดคล้องกับหลักสูตร ผู้เรียน และบริบทของชุมชน มีการบันทึกผลการจัดการเรียนรู้ และนำผลมาพัฒนาให้ถูกต้อง เน้นทักษะและกระบวนการเรียนการสอนที่เหมาะสมกับศักยภาพของผู้เรียน สามารถเลือก ออกแบบ ผลิต จัดหา นำไปใช้ ประเมินผล และพัฒนาสื่อนวัตกรรม โดยสอดคล้องกับกระบวนการจัดการเรียนรู้ ถูกต้องตามหลักวิชาการ และเป็นแบบอย่างที่ดีได้ เอื้อต่อการเรียนของผู้เรียน ส่วนที่สอง การพัฒนาตนเองเพื่อเพิ่มพูนความรู้ และทักษะในสาขา หรือกลุ่มสาระที่รับผิดชอบ หรือในงานที่รับผิดชอบ ผู้ขอรับการประเมิน มีการศึกษาค้นคว้าหาความรู้ ด้วยวิธีการต่างๆ เพื่อให้เกิดความรู้และทักษะเพิ่มขึ้น ทั้งจากการศึกษาต่อระดับปริญญาโท การเข้าร่วมประชุม อบรม สัมมนาทางวิชาการต่างๆ ศึกษาเอกสารทางวิชาการ ศึกษาค้นคว้าสื่อ และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาการ ประมวลความรู้เกี่ยวกับการพัฒนาทางวิชาการ และวิชาชีพ นำไปใช้ในการจัดการเรียนการสอน มีการให้บริการทางวิชาการ และวิชาชีพ ด้วยการเป็นวิทยากร มีการเผยแพร่เอกสารทางวิชาการ ให้ความร่วมมือด้านวิชาการ และวิชาชีพอย่างสม่ำเสมอ จากการทุ่มเทและมุ่งมั่นในการปฏิบัติงานอย่างเต็มศักยภาพ อุทิศเวลา ความรู้ความสามารถอย่างเต็มกำลัง ตลอดจนพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้งานที่รับผิดชอบประสบผลสำเร็จ นอกจากนี้ยังมีผลงานในการฝึกฝนนักเรียน เข้าแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนทุกๆปีที่ผ่านมา และการแข่งขันกับหน่วยงานอื่นๆ อีกมากมาย ขอขอบพระคุณคณะกรรมการ ที่ให้เกียรติมาประเมิน และแนะนำด้วยไมตรีอันดี ผู้ขอรับการประเมินขอน้อมรับทุกคำแนะนำ พร้อมนำไปปฏิบัติ และพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้น